หน่วยบ้านแสนสุข สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ประเภทของบ้าน ประโยชน์ของบ้าน ห้องต่างๆในบ้าน การดูแลรักษาบ้าน บ้านของสัตว์ต่างๆ เรามาดูประเภทของบ้านกันก่อนเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือบ้านไม้ ทำมาจากไม้ ประเภทที่สองคือบ้านปูน ทำจากอิฐและปูน ประเภทที่สาม บ้านฟาง ทำมาจากฟางค่ะ ประโยชน์ของบ้านคือเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่ทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น กิน นอน การขับถ่าย หรือว่าการอาบน้ำชำระร่างกายค่ะ แล้วบ้านยังช่วยป้องกันเราจากภัยพิบัติ ลมพัด ฝนตก แสงแดดด้วยนะคะ ห้องต่างๆในบ้าน ภายในบ้านของเราก็จะมีห้องนอน ห้องส้วม ห้องน้ำ ห้องครัว แล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะ การดูแลรักษาบ้าน บ้านของเราต้องคอยปัดกวาดเช็ดถูนะคะ เพื่อให้บ้านของเรานั้นสะอาดน่าอยู่และก็ปลอดภัยด้วยค่ะ บ้านของสัตว์ต่างๆ วันนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆทายกันว่า สัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหนกันนะ สุนัขน้อย อาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านหลังน้อยของเจ้าสุนัขนั่นเอง เจ้านกน้อย อยู่ที่ไหนกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้านกอยู่ในรัง ปลาอยู่ที่ไหนกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าปลาลอยอยู่ในน้ำ แมงมุมอยู่ที่ไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ แมงมุมอยู่ในใยแมงมุม เก่งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ รับเค้กแสนอร่อยเป็นรางวัลสำหรับคนตอบถูกไปเลยค่ะ
เรามาทบทวนความรู้กันหน่อยนะคะ ให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอแล้วส่งมาบอกคุณครูด้วยนะคะว่าบ้านของเด็กๆนั้นทำมาจากอะไรนะคะ และถ่ายภาพบ้านของเด็กมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย